สวัสดีค่ะ แพมนะคะ ผู้จัดการที่ศูนย์แว่นตา ISOPTIK ค่ะ
สวัสดีครับ ผมปรมาจารย์โบบินะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแว่นตา progressive อัจฉริยะสามมิติเฉพาะบุคคลอย่างยิ่งยวดนะครับ
ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อที่ว่าสายตายาวผู้สูงอายุคืออะไรคะอาจารย์
สายตายาวผู้สูงอายุก็คือภาวะที่เกิดการสูญเสียความยืดหยุ่นของเลนส์แก้วตา
ค่ะ
ปกติก็จะสามารถที่จะ มีความยืดหยุ่นสูง การปรับโฟกัสหาระยะชัดตั้งแต่ระยะใกล้ กลางไกลอย่างรวดเร็ว อายุยิ่งน้อย ความเร็วในการโฟกัสภาพก็จะยิ่งมากยิ่งเร็ว แต่พออายุมากขึ้นเนี่ยความเร็วในการโฟกัสภาพก็จะช้าลงตามวัยนะครับ ดังนั้นในเด็กเนี่ยความสามารถในการมองเห็นของเด็กเนี่ยจะดีกว่าผู้ใหญ่ และเมื่อผู้ใหญ่เติบโตไปจนถึงอายุประมาณ 37 ปี เลนส์แก้วตาก็จะเริ่มที่จะไม่ยืดหยุ่นเหมือนเมื่อก่อน เขาเรียกว่าเริ่มแข็งตัว
ค่ะ
ยืดหยุ่นได้ยากขึ้น จนสุดท้ายเนี่ยพออายุประมาณ 37 ต้องใช้วิธีฝืนเพ่งเพื่อจะดู
ในระยะใกล้
ระยะไกลระยะประมาณ 40 เซนเนี่ยจะต้องฝืนเพ่ง
ค่ะ
หรือไม่ก็ต้องใช้วิธี
ยืดแขนออก
ยืดแขนออกยืดระยะออกไปให้ได้สัก
ค่ะ
45 เซนถึง 50 เซน
ค่ะ
นี่คืออาการของสายตายาวผู้สูงอายุ
แต่โดยปกติถ้าคนอายุประมาณ 37 บางคนทำงานอยู่เขาก็อาจจะไม่ได้สังเกตว่าเขามีอาการแบบนี้ไหมคะอาจารย์ อะไรที่จะเป็นทรายบอกว่าเขาเริ่มมีภาวะสายตายาวผู้สูงอายุคะ
ก็จะเกิดภาวะที่เราเรียกว่าฉลาดตอนเช้า โง่ตอนบ่าย แล้วก็หมดสภาพหลังเลิกงาน กลับถึงบ้านก็หมดสภาพไม่อยากจะทำอะไรแล้วรู้สึกหมดเรี่ยว
อืม
หมดแรง อยากจะนั่งบนโซฟาหรืออยากจะนอนแล้วก็หลับตาไม่อยากใช้สายตาแล้วเพราะเหนื่อยเพราะล้า
ค่ะ อืม
จากการใช้สมองฝืนเพ่งทั้งวัน คนเรามองดูด้วยตาแต่มองเห็นด้วยสมอง
ค่ะ
นะครับ เมื่อตามองภาพไม่ชัดสมองจะสั่งให้ฝืนเพ่ง เพื่อจะให้เห็นภาพชัด
อืม
เมื่อเห็นภาพชัดด้วยการฝืนเพ่งแล้วก็จะฝืนเพ่งค้างไว้อย่างนั้น ภาวะที่มีการฝืนเพ่งค้างเนี่ยก็จะทำให้สมองส่วนควบคุมการมองเห็นเนี่ยทำงานหนักจึงเป็นที่มาของอาการที่เราเรียกว่าสายตายาวผู้สูงอายุ
ก็จะมี ค่ะ โอเค สำหรับคลิปวันนี้ความรู้วันนี้ มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ